สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำพระสมเด็จวัดระฆังแบบบ้านๆนะนะ แบบบ้านๆสมเด็จวัดระฆังเป็นพระในยุคปลายนะครับองค์นี้บล็อกพิมพ์ของช่างหลวง สิทธิการโยธาลักษณ์นะ เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะเพื่อนสมาชิกพ่อใหญ่มหาเอา เอาหอย นะเอาหอยที่เป็น หอยอายุร้อยปีขึ้นนะเนี่ยนะ นี่คือหอย เนี่ยเขาเขาแตกเขายุบ แตกยุบจนมีรูพุนทั่วทั่วเปลือกหอยเลยนะ เรียกว่าหอยโบราณหอยเก่าๆนะ กับพระสมเด็จวัดระฆังคือองค์นี้นะเพื่อนสมาชิกเนี่ย องค์นี้ก็เป็นองค์แช่น้ำมนต์นะโดยกายภาพเนี่ย สีของเปลือกหอยเนี่ยสีของเปลือกหอยเนี่ยเขาก็ไม่ต่างกับพระสมเด็จวัดระฆัง ถึงแม้ว่าเราจะถ้าปูนเปลือกหอยสุกก็หมายถึงว่าเอาเอาเปลือกหอยนะเอาหอยเนี่ยไป ไปเผาแล้วมาบด นะในปูนเปลือกหอย สุกถ้าปูนเปลือกหอยดิบนี่เขาก็ไม่เอาไปเผานะเอามาบดให้ละเอียดเลยอันนี้คือปูนเปลือกหอยดิบ แต่ไม่ว่าจะเป็นปูนเปลือกหอยสุกหรือว่าปูนเปลือกหอยดิบโดยกายภาพเนี่ยถ้าทำมาจากปูนเปลือกหอยจริงเนี่ย นะ ก็จะ มีรอยยุบมีรอยแยกมีรอยแตกนะ ไม่ต่าง กับหอยจริงๆนะเนี่ยนี่คือพระสมเด็จที่ผ่านกระบวนการ แปรรูปมาแล้วดังที่พระมหาบอกกับหอยจริงๆคือเนี่ยเห็นไหม ดังนั้นเราเห็นลักษณะเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูดูรู เนี่ยดูรูดูรูเล็กรูใหญ่รูหนารูบางพุนทั่วเปลือกหอยก็ไม่ต่างกับองค์ พระสมเด็จคือองค์นี้เนี่ยเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ย ไม่ต่างกันเลยนะ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้ พ่อใหญ่มหาก็ทำอย่างนี้มาให้เพื่อนสมาชิกได้ดู แล้วก็เป็นหนึ่งในหลายสีที่ครูเตรียมไว้ได้กล่าวไว้นะเพื่อนสมาชิก สีน้ำนมสีจำปีสีงาช้างสีดินดิบสีสีน้ำข้าวสีก้านมะลิแห้งสีขี้เถ้าสีลานสีมะกอกสุกสีแตกรากผักชีสีเมล็ดพิกุลแห้งสีช็อกโกแลตอ่อนๆสี นมนมข้นนะสีเหลืองขมิ้นสีเหลืองฟักทอง แล้วก็สีมันปูสีแตกลายไข่นกปลอดสีมะกอกสุกอย่างเงี้ยนะ ซึ่งซึ่งหลากหลายสีมากอันนี้ครูเตรียมไว้ได้กล่าวไว้แต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย นะเราก็อาจจะไม่ได้เอา วัสดุอุปกรณ์โบราณที่พ่อใหญ่มหานำมาเปรียบเทียบนี่ให้ดูแล้วนะเราอยากรู้เรื่องอะไรนี่เราก็ไปหา ของครูบาอาจารย์นะเอาเข้าเครื่อง วัดเลยนะใบหนึ่งตรวจดูก็ไม่กี่บาทนะเพื่อสมาชิก เอาเข้าเครื่องนี่เขา มีใบมีใบออกมาเลยองค์เนี้ย หนักเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ความชื้นมวลสารชนิดแร่ อะไรบ้างก็บอกเลยนะเพื่อนสมาชิกแล้วก็บอกด้วยว่าอายุของพระองค์นี้จะอยู่ใน ช่วงไหนหนึ่งร้อยห้าสิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีสองร้อยปี เหมือนเราหาวัสดุอุปกรณ์ฟอสซิลอะไรสักอย่างหนึ่งนะอ่าเป็นเป็นแบบนั้นนะเพื่อนสมาชิกดังนั้นถ้าใคร ถ้าใครอยากรู้นี่มีของครูบาอาจารย์หลายท่านใน YouTube นี่มีนะ ลองติดต่อแล้วก็เอาพระท่านไปให้ท่านตรวจดูได้นะใบหนึ่งก็ไม่กี่ตังค์นะเพื่อนสมาชิกเพื่อความสบายใจนี่คือแท้แน่นอนนะไม่ต้องเอา ไปให้พวกเซียนเขาส่องด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ แล้วก็ เล่านิทานให้ฟังแล้วก็จบลงด้วยการขาย ให้ได้เป็นสิบล้านด้วยภาพลักษณ์แบรนด์หรือว่าการตลาดคอนเทนต์ที่เขาจัดขึ้นอยู่ในแวดวงเขาเนี่ย กลยุทธ์กลอุบายเล่ห์เหลี่ยมทุกอย่างนี่พ่อมหาได้กล่าวไว้ใน ช่องมหาส่องพระบ้านแล้วนะท่านอยากฟังอยากทราบอะไรก็เข้าไป search ดูได้นะอย่างองค์นี้เห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ยองค์นี้นะ นี่เราดูจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยไปขายให้เขาเขาก็ไม่ซื้อนะ เขาก็ไม่เขาก็บอกว่านี่ เก๊ปลอมเลียนแบบไม่ถึงยุคอะไร สารพัดสารเพที่เขาจะพูดไปนะอันนั้นไม่ว่ากันนะเราต้องหนักแน่น แต่ถ้าเรามาสายอนุรักษ์จริงๆเราก็ต้องมีองค์ความรู้เราต้องมีข้อมูลนะถ้าเรามีองค์ความรู้เรามีข้อมูลเขาจะพูดยังไงแล้วก็ คิดพิจารณาแล้วก็ไม่เป็นไรเรา เราสะสมเราบูชาเรา เก็บตามแบบองค์ความรู้ของเราเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับถ้าถ้าเรามีองค์ความรู้จริงเราจะมาแบบนี้นะ แต่ถ้าเราไม่มีองค์ความรู้เลยนะพระอยู่ในคอเนี่ยสมเด็จอยู่ในคอเราเนี่ย ทั้งที่เรารู้นะว่าพ่อให้เรานะองค์เนี้ย พ่อให้เราพ่อก็บอกว่าพ่อได้มาจากปู่นะปู่ ให้พ่อพ่อให้เราอายุของปู่ก็เจ็ดสิบอายุของพ่อเราก็เจ็ดสิบแล้วหกสิบเจ็ดสิบแล้วสองท่านรวมกันนี่โอ้โหร้อยแปดสิบแล้วนะ ร้อยแปดสิบปีแล้วสองท่านเนี้ย โอ้โหมาบวกกับเราด้วยนะ เราก็สี่สิบห้าสิบอย่างเงี้ยโอ้โห คือร้อยห้าสิบปีนี่ผ่านอยู่แล้วนะ ยุคปลายเนี่ย ปู่เอาตีเป็นปู่ก็ห้าสิบพ่อก็ห้าสิบเราก็ห้าสิบอย่างเงี้ยร้อยห้าสิบแล้ว เพิ่มมาอีก ปู่เจ็ดสิบพ่อหกสิบนี่ก็ร้อยแปดสิบแล้ว เรานี่ห้าสิบกว่าอีกร้อยแปดสิบสองแปดสิบสามนี่มันโอ้โหเข้าสู่ยุคกลางแล้ว คือทันถ้าคิดแบบง่ายๆก็นี่คือทันยุคแล้ว แต่ว่าปลอมตั้งแต่สมัยสมเด็จอยู่แล้วอันนี้หนักเลยอันนี้ไม่มีทางนะ สมัยสมเด็จไม่มีการปลอมพระเพื่อนจำไว้เลยนะ ไอ้ที่ว่ามี ปลอมข้างวัด สมัยนั้นที่พวกเซียนกลุ่มใหญ่เขาพูดกันนี่อย่าไปเชื่อมโนนะ สมัยก่อนเขาไม่กิเลสหนาไม่มีโลภมากเหมือนไอ้พวกเซียนกลุ่มนี้นะ เป็นเรื่องเป็นราวคืนพระฟ้องร้องก็เซียนกลุ่มนี้นะ <laughs> ที่ที่บอกว่าพระสมเด็จเนี่ย ใหญ่ พระสมเด็จเนี่ยใหญ่นะกรอบพระเล็ก เวลาจะเอาเข้ากรอบเอาเข้าไม่ได้ต้องเอาพระสมเด็จฝนออกฝนฝนข้างออกถูข้างออก เพื่อให้พระสมเด็จเล็กลงจะได้เข้ากรอบได้นะดูเขาพูดนะโอ้โหแบบมโนมากเลยนี่แบบตลกก็มีคนเชื่อนะไอ้ที่เขาเชื่อเพราะว่าเขาเป็นเซียนไง เขาหนึ่งในสมาชิก เซียนที่ตัดสินพระจุด เป็นจภาคีด้วยที่เขาออกสื่อนะ พ่อใหญ่มหาก็โต้แย้งข้อนี้ไปก็เงียบกันแล้วไม่พูดอีกแล้วไอ้เรื่องฝนขอบข้างฝนขอบข้างนะฝนจริงแต่ไม่ได้ฝนเอาเข้ากรอบฝนทำยา คือปูนเปลือกหอยคือเปลือกหอยเนี่ยเพื่อนสมาชิกหอยสังหอยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นยาชนิดหนึ่งเป็นยาจีนสมุนไพร เวลาเขาไปซื้อยาจีนน่ะสมัยก่อนเนี่ยฝนนะฝนแล้วเอาน้ำน้ำยาเนี่ย มาเป็นส่วนหนึ่งของยาจีนนะ เขาฝนแบบนั้นฝนหอยเนี่ยพ่อใหญ่มหาเห็นเลยยุคพ่อใหญ่มหายังมีแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยเด็กวัยรุ่นเขาไม่เห็นหรอกการ เอาหอยเนี่ยไปฝนแล้วก็เอาน้ำหอยมาเป็นส่วนผสมของยาเนี่ย นะแล้วก็เคี้ยวหมากอย่างเงี้ยก็เอาเปลือกหอย ทุกอย่างนะแม่พ่อย่าเราเนี่ยเอาไปเผาเผาแล้วท่านก็เอามาทุบเองทุบแล้วเอาเข้า หม้อเก็บไว้แล้วมาเคี้ยว เป็นปูนเคี้ยวหมากเนี่ยไอ้เพื่อนสมาชิก รุ่นพ่อใหญ่มหายังเห็นเลยนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูพระองค์เนี้ยกับกับก้นหอยก้นนี้เหมือนกันไหมเนี่ยอย่างเงี้ยโดยกายภาพเนี่ยนะไม่แตกต่างกันนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยหอยนี่เห็นไหมครับ ดูแล้วนี่ขนลุกขนพองเลยนะนี่อย่างเงี้ย เราก็เอามาเปรียบเทียบดูง่ายๆอย่างนี้นะ เนี่ยพระแท้ไม่จำเป็นต้องขายได้อย่างว่านะ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับแล้วการขายการขายพระเนี่ย พ่อใหญ่มาก็เคยเล่าไว้นะเพื่อนเพื่อนสมาชิกก็คงเคยได้ยินจากไหนมาบ้างแล้ว คือไม่จำเป็นต้องขายได้ราคาเหมือนกันนะ คนหนึ่งขายได้สิบล้านอีกคนหนึ่งอาจจะขายได้แค่ ล้านเดียวหรือต่ำกว่าล้านก็มีนะมันอยู่ที่ว่าพระเนี่ยอยู่ในมือใครนะเพื่อนสมาชิก พระแท้ของชาวบ้านไม่มีทางที่จะขายได้สิบล้านเหมือนเหมือนเหมือนเขาที่ออกสื่อกันนะ ไม่มีทางเลยนะโนเวเลยนะเพื่อนสมาชิก จำไว้เลยนะ ท่านอย่าคิดว่าโอ้เห็นเขาขายได้สิบล้านพระในคอเราเป็นพระแท้เหมือนกันเหมือนเขาเลยไปขายนี่ท่านได้ไม่ถึงล้านนะ เพราะอะไรเพราะว่าในวงการนี่มัน เงิน พวกฟอกเงินอ่ะนะเทาๆอ่ะนะ ที่เขาขายกันสิบยี่สิบล้านอ่ะนะคือมากลุ่มนี้ทั้งนั้นเลยนะ ถ้าบริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆเนี่ยขายไม่ได้หรอกเพื่อนสมาชิกนะ เราต้องเราต้องเข้า เข้าใจแล้วก็เข้าถึงกลยุทธ์นี้นะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูองค์นี้นะนี่คือด้านด้านหน้าเห็นไหม เนี่ยโดยกายภาพไม่แตกต่างกันเลยนะเพื่อนสมาชิกคลาสสิกมาก น้อยคนที่จะสังเกตแล้วก็เอาเอาหอยมาเปรียบเทียบให้ดูอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับเป็นรูพรุนเลยนะ เห็นไหมอย่างเงี้ย เหมือนไหมครับเหมือน เนี่ยเหมือนก้นหอยเหมือนเปลือกหอยไหมครับ ถ้าเราศึกษาถ้าเราสังเกตอย่างเงี้ยเรา เราโอเคเลยนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยดู เนี่ยเห็นไหมครับ รูเล็กๆเนี่ย เขาก็จะยุบเขาก็จะแยกเขาก็แตกออกนี่คือก้นหอยนี่หอยแท้ๆนะหอยนี่ไม่ใช่หอยเจ๊หอยเทียมหอยปลอมนะ หอยแท้ๆเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ถ้าให้พวกเซียนดูโอ้จะบอกว่านี่ก็หอยปลอมหอยเจ๊หอยทำขึ้นนะ อย่างเงี้ยนิสัยพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ย ความงามของท่านนะ เราดูอย่างนี้เราก็จะได้เก็บสะสมพระแบบสบายใจเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ดูด้านหน้า พ่อใหญ่มหาดูเอาก้นหอยก้นนี้มาเปรียบเทียบมาส่องพระองค์นี้ดูโดยกายภาพเนี่ยโอ้โหคลาสสิกมากนะ เนี่ย หอยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ หอยโบราณ เนี่ยอย่างนี้นะ ไม่แตกต่างกันเลยนะเพื่อนสมาชิกดูสีเขานะ เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาก็จะให้ดูกันแบบใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะ กล้องขยายให้เพื่อนๆได้ดู เนี่ยเนี่ยเราดูอย่างเงี้ย สวยไหมเพื่อนสมาชิก พระที่เป็นธรรมชาตินะเนาะ แต่เวลาเราส่องพระเราเราอย่าไปใจร้อนนะเพื่อนสมาชิกอย่าไปใจร้อน ให้ให้ให้ค่อยๆส่องแล้วก็ค่อยๆ จินตนาการค่อยๆหาเหตุผล เราอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจ พวกที่เขา มี พระสมเด็จ เขาก็จะ พิจารณาตริตรอง ใคร่ครวญนะอย่างมีเหตุผล เพื่อนสมาชิกดู ดูเม็ดนี้เห็นไหมพระอุระท่านนะครับเนี่ย อันนี้คือเม็ด เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะ เนี่ยพระพักนี่มนกลมเป็นผลมะตูมเลยนะ พระพักนี่มนกลมเป็นผลมะตูมเลยทีเดียวแล้วก็จะมีลักษณะโคนเกตนี่อวบ เนี่ยโคนเกตอวบ ปลายจดที่ซุ้มระฆังนะเพื่อนสมาชิกดูสิครับเนี่ย เห็นไหมครับ เรียกว่าบ่อน้ำตาลุ่มดวงจันทร์นะนะ องค์นี้เป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหาเลยนะ นี่คือด้านหน้านะ ไม่ต่างอะไรกับเปลือกหอยนะเพื่อนสมาชิกนี่นี่คือหอยนะ อ่านี่คือหอยที่พ่อใหญ่มาให้ดูแต่ต้นนะนี่คือก้นหอยใช่ไหม เห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่คือก้นหอยนะ เอาดูดีๆนะอันนี้คือไม่ใช่พระสมเด็จวัดระฆังนะ อันนี้คือก้นหอยนะ แล้วเรามาดูพระนะดูเนื้อพระเนี่ยเป็นไง นี่คือเนื้อพระเห็นไหม คล้ายคลึงกันไหมเพื่อนสมาชิกอ่ะเราดูเปรียบเทียบกันนะ เราดูเปรียบเทียบกัน เนี่ยความงาม อันนี้ด้านซ้ายมือ ก้นหอยนะ ด้านขวามือนี่คือเนื้อพระเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนื้อพระ นี่คือเนื้อพระเห็นไหมครับ นี่คือเนื้อพระนะ อ่าดูก้นหอยนะ โอ้โหแบบเหมือนกันมากนะเหมือนกันแบบ มหัศจรรย์นะเพื่อนสมาชิกเนี่ยอย่างเงี้ย แต่แต่ ถ้าเป็นอย่างนี้พวกเซียนเขาก็จะหัวเราะนะ แต่กลุ่มอนุรักษ์นี่ก็จะหาเหตุผลมาดูว่า พระแท้เนี่ยก็ไม่ไม่จำเป็นต้องขายได้หรอกครับ ขอให้แท้แบบบ้านๆนะ นี่คือด้านหน้า พอมาดูด้านหลังก็ไม่แตกต่างเลยนะนี่คือด้านหลัง นี่คือด้านหลังเห็นไหม หลุมดวงจันทร์ บ่อน้ำตา หรือผิวคางคกที่เขาเรียกกันนี่คือด้านหลัง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู ดูดูก้นหอยนะ นี่คือก้นหอยที่เป็นหลุมนะ เนี่ยเป็นหลุมเลยนะก้นหอย พอเรามาดูเนื้อพระ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนสมาชิก เนี่ยไม่ต่างกันเลยนี่นี่คือ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังที่มีก้นหอยนะเนี่ยที่เป็นแบบ มวลสารขึ้นเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เหมือนมากเลยนี่เห็นไหมเพื่อนสมาชิก ด้านซ้ายซ้ายมือเราอ่ะนะ ก้นหอยนะ แต่พอมาด้านขวามือเรานี่คือพระสมเด็จเห็นไหม เนี่ยพระสมเด็จนะเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ เพื่อนสมาชิกเราดูเราดูจุดนี้นะนี่คือก้นหอยนะ ที่เราเห็นลักษณะอย่างเงี้ยในเนื้อพระสมเด็จเห็นไหม เนี่ยเนื้อพระสมเด็จบางองค์จะมีลักษณะอย่างนี้นะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือก้นหอยนะ เพื่อนสมาชิกสังเกตไหมครับหลายคนพ่อใหญ่มหา กระตุ้นต่อมให้คิดนะ นี่คือก้นหอยนี่คือเปลือกหอย แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพระสมเด็จของเพื่อนสมาชิกหลายคนนะ ก็จะเป็นเหมือนอย่างนี้เลยนะเป็นอย่างนี้เลยเหมือนอย่างนี้เลย ทั้งที่เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยที่ผ่านกระบวนการมาแล้ว ทั้งที่เป็นพระสมเด็จนะแต่ทำไมโดยกายภาพเขาเนี่ยเหมือนเหมือนเปลือกหอยเหมือนหอยจริงๆเลยอย่างเงี้ยนั่นแหละก็คือ ความธรรมชาติ ของ ปูนเปลือกหอยเขาผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปีเขาต้องเป็นอย่างนี้แหละเห็นไหมครับเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือหอยนะ หอย ที่เป็นมวลสารหลักพระสมเด็จเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็มาดู องค์นี้นะนี่คือเปลือกหอยเห็นไหม เหมือนกันไหม เนี่ยดูหลุมนี้นะ เห็นไหม นี่คือเปลือกหอยนะ แล้วก็มาดูพระนะ มาดูพระ อย่างเงี้ย เหมือนไหม เหมือนเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่เหมือนเลยนะอย่างเงี้ย เหมือนก้นหอยเมื่อกี้นี้ นี่คือด้านหลังพระสมเด็จนะ ด้านข้างก็ไม่แตกต่างกันนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยด้านข้างเนี่ย เนี่ยด้านข้างก็มาลักษณะอย่างนี้ นะดังนั้นเวลาเราไปเจอ ไปเจอพระสมเด็จบางองค์นี่เรา เราเห็นนี่เรามหัศจรรย์มากนะ เพราะว่าเหมือนเหมือนก้นหอยจริงๆนะเนี่ยดูเนื้อท่านนะเพื่อนสมาชิก ถ้าเพื่อนสมาชิกดูคลิป ของพ่อใหญ่มหาเนี่ยที่เอา วัสดุอุปกรณ์มวลสารของครูเตรียมประไว้ได้มาลงไว้เนี่ยลองเอามาเปรียบเทียบดูนะถ้าท่านมีพระสมเด็จนะ เนี่ยเพื่อนๆดูอันนี้คืออันนี้เป็นเป็นเปลือกหอยนะ เนี่ยมีรูพุนเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ ดูสิครับนี่นี่คือเปลือกหอยเนี่ยอย่างเงี้ย นี่คือเปลือกหอยแล้วมาดูเนื้อพระสมเด็จนะ เป็นไงเพื่อนสมาชิกมาแต่จันเหมือนกันไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างนี้เห็นไหมครับดูด้านใน เนี่ยด้านในเปลือกหอยก็เป็นอย่างเงี้ย งามมหัศจรรย์มากนะ งามสวยงาม เนี่ยอย่างเงี้ย ดูดูแล้วนี่ดูไม่ออกแยกไม่ออกว่าอันไหนคือหอยอันไหนคือพระเนื้อพระนะนี่อย่างเงี้ย เพื่อนสมาชิกแยกออกไหมครับอย่างเงี้ย ถ้ามันทายกันเนี่ย นอกจากว่าเป็น เป็นแฟนพันธุ์แท้นะถึงจะรู้นี่เห็นไหม ด้านซ้ายคือหอยด้านขวาคือพระสมเด็จเนี่ยนะ ก็เอามาให้เพื่อนสมาชิกได้ศึกษาเนี่ยเพื่อนๆดู ด้านซ้ายเป็นหอยนะ เนี่ย ด้านขวาเป็นพระสมเด็จเนี่ย ขอให้เพื่อน สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ